ก็เดี๋ยวมาว่ากันด้วยเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาที่ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังร้อนระอุเลยกองกำลังกะเหรี่ยง ระดมอาวุธหนักโจมตีค่ายผาซองของทหารเมียนมาตลอดทั้งคืนต่อเนื่องมาถึงเช้า มีเหตุเป็นเพลิงไหม้ปั๊มน้ำมันแล้วก็มีเสียงปืนดังสนั่นได้ยินถึงฝั่งเราที่จังหวัดตากด้วยนะครับเดี๋ยวฟัง บางช่วงบางตอนกันหน่อย เนี่ยได้ยินไหมตัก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 บึ้มอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าเสียงดังสนั่นมาถึงบ้านเราคนบ้านเราก็ได้ยินนะครับสถานการณ์สู้รบของกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงและกลุ่มกะเหรี่ยงสันติภาพและกองกำลังปกป้องประชาชนใช้อาวุธหนักโจมตีค่ายผาซองหรือกองพันทหารราบที่สองเจ็ดห้าของทหารเมียนมาจังหวัดเมียวดีจุดที่มีการสู้รบเขาบอกอยู่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งไปแค่สองกิโลเมตรอยู่ตรงข้ามบ้านริมเมยที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
รวมถึงกองกำลังกะเหรี่ยงค่ะ เขามีกำลังพลเนี่ยประมาณ สองพัน นาย โจมตีด้วยอาวุธหนัก เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หกสิบ มิลลิเมตร และโดรนปฏิบัติการทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ทหารเมียนมาค่ายผาซอง ตรงนี้มีกำลังพลประมาณ ห้าร้อย นาย ต่อสู้ด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และส่งเครื่องบินโจมตีทางอากาศนะคะ เนื่องจากต้องการรักษาฐานที่มั่นทางทหารแห่งสุดท้ายค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงส่งทหารออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยตามจุดที่มีความล่อแหลมตลอดทั้งคืนทางนี้ยังไม่ส่งผลกระทบต่อบ้านเรานะครับ ให้ผู้สื่อข่าวไปดูด่านพรมแดน เมื่อเช้านี้ยังคงเปิดเข้าออกตามปกตินะครับก็เมื่อวานนี้เปิดก็หกโมงเช้าถึงสองทุ่มเหมือนเดิม
ค่ะ
วันนี้เท่าที่ไปดูตอนเช้ายังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรทุกอย่างยังเป็นไปตามปกติก็มีทางชาวเมียนมาเนี่ยทยอยข้ามแดนเข้ามาหนีการสู้รบเขาบอกเดี๋ยวรอดูทางฝั่งของสถานการณ์ช่วงสงกรานต์ปกติสงกรานต์ทางฝั่งบ้านเขาก็แอบมาเล่นน้ำกับบ้านเราเหมือนกันปะปลายเดี๋ยวดูปีนี้พอมันมีสถานการณ์สู้รบแบบนี้อาจจะมีทั้งหนีมาเล่นน้ำหรืออาจจะขอมาหนีภัยการสู้รบมาอยู่ทางฝั่งบ้านเราด้วยเมื่อวานรัฐบาลเขาก็ตระเตรียมแผนการเอาไว้แล้วถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
รับเท่าไหร่นะแสนคนเหรอ
ใช่ค่ะ